ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ช่วงที่แล้วกับเรื่องราวความรักน่าประทับใจของพี่ทวีแท็กซี่วัยเก๋าวันนี้เขาจะคว้าเงินเป็นทุนไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิตได้อย่างที่หวังหรือไม่มาเอาใจช่วยพี่ทวีกันครับ
มากรุงเทพนี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับพี่ทวี
มาตั้งแต่ เรียนจบชั้นป .6
ป.6 ก็จบก็มาเลย
ก็ป .6 ก็มาเลยมาทำงาน
อ๋อ
ในกรุงเทพครับ
อ๋อมาทำอะไรตอนแรก
ตอนแรกมาเป็นเด็กปั๊มแต่ไม่ได้เติมน้ำมันเป็น ล้างรถเด็กล้างรถครับ
อ๋อล้างรถอ๋อประจำอยู่หน่วยล้างรถ
ใช่ครับ
อ๋อทำอยู่นานแค่ไหนฮะล้างรถ
ก็ไม่นานครับแล้วก็ไปทำที่โรงงานอีก
อ๋อไปทำโรงงาน
ครับ
อ๋อทำอะไรที่โรงงาน
โรงงานประกอบรถจักรยานครับ
อ๋อแต่มันก็ยังไม่โดนใจ
ครับ
อืม
จนกระทั่งเป็นหนุ่มก็ถึงออกมาประกอบอาชีพขับสามล้อ
อืม สามล้อตุ๊กตุ๊กเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นะ
ตุ๊กๆขับก่อนครับเพราะว่าคนมาขับรถส่วนมากนี่จะตุ๊กๆก่อนเพราะให้รู้เส้นทาง
เออ อ๋ออ๋อ
พอรู้เส้นทางหน่อยแล้วก็ จะขึ้นแท็กซี่แล้วตอนนี้
จากนั้น30 ปีไม่เคยเปลี่ยนอาชีพเลย
ใช่ครับ
อ๋อจนกระทั่งมาพบรัก ครั้งแรกอีกครั้งถูกต้องไหม
ครับ
ตอนเด็กๆเล่าให้ฟังหน่อยเขาน่ารักไหม อยู่เรียนชั้นเดียวกันไหม
ก็ ชั้นเดียวกันแล้วก็หมู่บ้านติดกันโรงเรียนเดียวกันเลย
อ๋อ โรงเรียนเดียวกันเลย
ใช่ครับเด็กๆนี่เราก็ยังไม่ได้อะไรกันนะพอ
อ๋อ
โตโตออกมาแล้วคือจบออกมาแล้วมาเป็นหนุ่มสาวเนี่ย
อ๋อ
ถึงค่อยไปจีบ
อ๋อถึงเข้าไปจีบ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าตอนนั้นก็ความรักก็ไม่ได้ลงเอยด้วยการแต่งงาน
ใช่ครับ
ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปมีครอบครัว
ครับเขาก็ไปมีครอบครัวผมก็ไม่มีครอบครัว
อืมอืมอืม
ต่างคนต่างมี
แล้วภรรยาของพี่ล่ะ
ภรรยาผมเสีย
อ๋ออ๋ออ๋อก็ตกพุ่มพ่อไม้ไป
ครับแต่สามีแฟนคนใหม่เนี่ยเขาเสียก่อน
อ๋อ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 
เสียก่อนภรรยาผม
อ๋อเสียทั้งสองคน
ครับเสียทั้งสองคน
พ่อไม้กับแม่ไม้มาเจอกัน ก็เลยได้มีโอกาสเจอกัน
ครับ
สื่อรักผ่านไลน์
ตอนแรกๆนี่มันก็ยังไม่มีโทรศัพท์พอช่วงมีโทรศัพท์นี่ผมไม่มีไลน์เขาหรอก
อ่า อืม
เขา ขอจากเพื่อนเพื่อน
อืม
บอกว่ามีไลน์เรามีไหมเขาก็บอกมี
อืม
พอดีเขาก็ไลน์มา
เขาไลน์ทักมาก่อนด้วย
ครับ
นั่นนั่นนั่นแน่ขอคุยด้วยหน่อยครับผมปรบมือให้ภรรยาพี่ทวีหน่อยครับ ถามจริงเราตามหาเขาไหม
ตามค่ะ
ทำไมถึงตามหาผู้ชายคนนี้
ก็รักนะคะ
เฮ้ย มันคือคิดถึงความรักตอนสมัยเด็กๆถูกต้องไหมเป็นความประทับใจ
ค่ะ ค่ะ
พอเทคโนโลยีมันเอื้ออำนวยแล้ว หาไลน์มาหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ทักไปครั้งแรกทักไปว่ายังไง
ก็ถามว่าอยู่กับใครค่ะ
อีอยู่กับใครเราเลยตอบว่า
อยู่คนเดียวครับ
ไอ อยู่คนเดียวอ่านแล้วอยู่คนเดียวยังไงต่อ
เดี๋ยวจะไปหานะคะ
เฮ้ย รู้ไหมว่าเขาอยู่ไหน
ก็รู้ว่าเขาอยู่กรุงเทพแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
อ๋อเขาบอกเขาจะมาหาอ่านแล้วรู้สึกยังไง
ก็ดีใจครับเพราะว่าเราเคยเป็นแฟนกันตั้งแต่หนุ่มสาวนี่ก็ไม่ได้เจอกันนานพอมาเจอเขาบอกว่าคิดถึงเรา เราก็โอเคเราก็คิดถึง ก็ถ้าอยากจะ มาร่วมชีวิตด้วยกันก็มาเลย
เดี๋ยวก่อน ไลน์คุยกันวันแรกชวนมาอยู่ด้วยเลย
ค่ะ
เยี่ยมไปเลยโอ้ย ยังดุเลยเว้ยเฮ้ย รู้สึกยังไงบ้างที่ได้รักแรกกลับมาอยู่เคียงข้างกันอีกครั้ง
ก็ดีใจครับเพราะว่า เราก็ต่าง มีอายุเยอะแล้วก็อยากจะมาดูแลกันช่วงเนี้ย ช่วงที่อายุเยอะเนี่ย เพราะว่าต่างคนก็ไม่มี ก็มีลูกแหละก็ลูกๆก็ดูแลแต่ว่าเราก็อยากแบบว่าอยากมาร่วมชีวิตกันในช่วงนี้ครับ
รู้สึกเหมือนกลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งไหมตอนที่ได้กลับมารักกันใหม่
ก็รู้สึกอยู่ครับ
มันก็ชุ่มก็ช่วยหัวใจใช่ไหม
ค่ะ
อยากบอกอะไรกับผู้ชายคนนี้บ้างที่อยากจะไปสร้างชีวิตบั้นปลายด้วยกัน
ขอให้พี่สู้ๆนะคะ สำคัญได้สมหวังทุกอย่างนะคะ รักนะคะ
อยากไปซ่อมบ้านที่101ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ใช้เงินทุนสักเท่าไหร่ในการซ่อมแซมบ้านหลังนี้ มันต้องซ่อมหรือมันต้องปลูกใหม่เนี่ย
อุยถ้าปลูกใหม่ก็หลายแสนครับแต่ต้องซ่อมเลยครับ
ซ่อมเอาละกัน
ครับ
ใช้เงินทุนเท่าไหร่จ๊ะ
ตั้งไว้สัก300,000ครับ
สัก300,000นะโอเคพร้อมสู้ไหมครับ
ครับ พร้อมสู้ครับ
ก่อนจะสู้มีอะไรอยากจะบอกภรรยาไหมจ๊ะ
ก็อยากจะบอกว่าจะทำเต็มที่สู้เต็มที่ ถึงจะเป็นยังไงก็ เราก็จะยอมรับมันถ้าไม่มีอะไรก็เราก็สู้ชีวิตต่อไปอย่างอื่นทำไม่ได้ในส่วนนี้นะครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เป็นยังไงบ้างพี่เจมส์
ครับ ก็ดีใจครับที่เห็นพ่อสู้ชีวิตเพื่อครอบครัวนะครับก็ขอ เป็นกำลังใจให้นะครับ ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะครับ ชีวิตคู่กับคู่ชีวิตมันเป็นคำสลับกัน แต่ว่าความหมายมันต่างกันนะครับ ชีวิตคู่อาจจะมีแค่ช่วงเวลา แต่คู่ชีวิตอาจจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับยังไงก็ขอให้รักกันตลอดไปแล้วก็สู้ชีวิตแบบนี้นานๆนะครับผม
ครับ
ครับ
ครับ เอาละหนึ่งเพลงต่อหน้าภรรยาและคนทั้งประเทศนั่นก็คือเพลง
ริมฝั่งหนองหานครับ
จากพี่ทวีครับ
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานอายนั่งบึงฟ้าคือทอดแก้วตาเจ้าไปสิเลอ พระธาตุเชิงชุมถามข่าวผู้ผ่านบ้านเฮายังคอยเสมอ ใจเข้มคือเกลือแต่บ่น้องสาว ฝนโปรยจากฟ้าเหมือนน้ำตาไหล ในใจของอายเป็นห่วงคนไกล บ่มีข่าวคราว น้ำหลากน้องหานฝูงปลา ชวนกันพาลอยลงลำเปล่าดังใจผู้สาวที่ไป วังวัง อายบ่แม่นผ้าแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมคราวคือทอดความหลัง ยานผู้เขียวใบมอนไปหลงคำวอนของคนมีตังยานเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสีโศกโศกส่งใจกับนกไปบอกคนงาม เจ้าสีนานวลของอายคันบ่ลืมไล่หักและถ้อยคำอยากให้กลับลำคืนทุ่งหนองหาน อายบ่แม่นผ้าแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมคราวคือทอดความหลัง ยานผู้เขียวใบมอน ไปหลงคำวอนของคนมีตังยานเขาเด็ดน้ำไปใส่ต้มยำ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสีโศกโศกส่งใจกับนกไปบอกคนงาม เจ้าสีนานวลของอายคันบ่ลืมไหลหักและถ้อยคำอยากให้กลับลำคืนทุ่ง นองหา
พี่ทวีครับผม เป็นไงครับพี่เจมส์จตุรงค์
มีความเป็นธรรมชาติมากนะครับ แล้วก็ดูไปยิ้มไปนะครับ เพราะว่าคุณพ่อนะครับมีลักษณะ เหมือนกับมีความเรียบร้อยอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆนะครับ แต่ก็ในการร้องก็อาจจะมีอาการตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ ก็ขอ ให้สู้ๆนะครับ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ขอให้สู้ชีวิตต่อไปนะครับผมครับ
ขอบคุณครับพี่ไทยครับเป็นไงครับ
การร้องของพี่ทวีเนี่ย สองท่อนแรกวลีแรกเหมือนมัน ไม่ลงจังหวะนะพี่นะมันยังตามไม่ทัน แล้วก็แรงยังไม่ค่อยมีแต่สิ่งที่ผมชอบคล้ายๆน้องเจมส์เลยชอบความเป็นธรรมชาติ นะครับ แต่ท่อนหลังมาร้องดีแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูผลการตัดสินแล้วกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่ภูครับ
พี่ทวีค่ะดีใจที่ได้พบนะคะวันนี้หนูชอบชีวิตพี่ทวีมากเลยเป็นคนขยันแล้วก็ไม่ได้เล่าในมุมแบบทุกข์หรือว่าเศร้าโศกเสียใจในชีวิตเลยแต่มาเล่าความสุขให้พวกเราได้ฟังโดยเฉพาะเรื่องของเส้นทางความรัก น่ารักมากมันเหมือนแบบความรักมันเรียกหาเป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนแล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการบอกรักกันโดยที่ไม่เขินเลยเดี๋ยวนี้มีคนขี้เขินเยอะผู้ชายบางคนจะแบบว่าอุ้ยความว่ารักมันเป็นคำที่มีค่าพูดบ่อยเดี๋ยวมันเฝือแต่จริงๆพูดบ่อยๆได้เลยทุกคนอยากฟังซึ่งวันนี้ได้เห็นทั้งคู่บอกกันโดยไม่เขินน่ารักมากๆส่วนเรื่องการร้องเพลงนะคะหนูเชื่อเลยว่าพี่ทวีอ่ะเป็นคนร้องเพลงได้ร้องเพลงดีแล้วก็ชอบร้องเพลงแน่ๆแต่วันนี้เสียงมันแห้งเนาะ แล้วเพลงที่เลือกมามันเหมือนมันสูงกว่าเสียงเราในวันนี้มันเลยค่อนข้างเหนื่อยในการตะเบงขึ้นไปนิดนึงเชื่อว่าถ้าเลือกเพลงที่มันสบายกว่านี้เพลงต้องน่าฟังแล้วก็ฟังเพลินแน่ๆเลยแต่วันนี้ก็ดีแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ คุณครับคุณรู้หรอครับ
ผมมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยวันนี้ที่มาก็คือ พาคำพูดบางอย่างที่ไม่ค่อยได้พูด และมาเล่าสู่ทุกคนฟังผ่านรายการดวลเพลงชิงทุน ชอบคำว่ารักของคุณป้ามากๆนะและที่ไม่อยากเชื่อก็คือ คู่ชีวิตก่อนหน้านี้ต่างเสียไปทั้งคู่เลย ต่างเป็นม่าย แล้วก็หวนกลับมาเจอกันอีกเป็นความรักที่แปลกและประทับใจอีกคู่หนึ่งที่เคยมาเล่าที่นี่นะครับก็ดีใจกับพี่ทวีอย่างน้อยเราก็ได้มาทำสิ่งนี้ต่อหน้าคนไทยทั้งประเทศนะครับส่วนการร้องเพลงครูมองว่าพี่ทวีน่าจะเป็นคน ร้องเพลงเก่งมาก่อนและแก้วเสียงเพราะด้วย แต่ไม่ค่อยได้ร้อง ร้องไปก็กังวลไปเอ๊ะมันเอ๊ะเอ๊ะ มันเป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่าดันเสียงมาไม่ออก โดยเฉพาะเพลงริมฝั่งหนองหานนี่คำขึ้นต้นมันจะมี4พยางค์แรกต้องรวบ ถ้าไม่รวบมันจะลงจังหวะไม่ทัน ฟ้างามยามแลงนี่คือไม่ทันเลยนะ ฟ้างามยามแลง มันต้องมี ตั้งหนึ่งแล้วก็รวบ3ถึงจะลงห้องแต่พี่ทวีฟ้างามยามแลงนี่มันเลยห้องไปแล้ว ก็ขึ้นไม่ทันทั้งสามท่อนที่มันเป็นท่อนหลักนะครับแต่อย่างอื่นถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับดีใจด้วยที่ได้มาวันนี้ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มาถึงหน้าที่ของแชมป์30 สมัย เป้หนุ่มสู้ชีวิตจากฉะเชิงเทราวันนี้เขาจะรักษาตำแหน่งแชมป์เพื่อเข้าไปหมุนวงล้อรับเงินทุนเพิ่มเติมได้อีกสมัยหรือไม่
เป็นไงผลการตอบรับจากการได้เป็นแชมป์มาได้ข่าวว่าลูกค้าเข้าร้านเลย
ครับ
ร้านตัดเสื้อของเรานะ
ครับผม
อ่าฮะ
ก็
ได้เจอกันไหม
ไม่ได้เจอครับแต่ว่าพี่ชายเป็นคนเจอครับก็คือก่อนที่จะมาแข่งหนึ่งวันมีรถมาถามถึงผม
เป้อยู่เปล่า
ครับอยากให้ผมตัดชุดให้ครับแต่ว่าพี่ชายบอกว่าไม่อยู่ ขึ้นมาแข่งขัน แม่เขาบอกว่างั้นรออีก3 วันเดี๋ยวมาอีกรอบนึง
เดี๋ยวอ๋อจะมาเจอตัวเป้ให้ได้
ครับผม
จะให้เป้เป็นคนตัดให้ด้วย
ครับ
โอ้แฟนคลับเก่าๆที่เคยติดตามเราตอนเราแข่งขันก็กลับมาด้วย
กลับมาด้วยครับ ก็คือตอนที่มาแข่งก็คือเขาสมทบทุนให้มาแข่งครับเงินจากแม่ๆก็ส่วนหนึ่งครับ
เป็นค่ารถให้เรามาแข่ง
ครับ
เหรอทุกวันนี้ก็ยังได้ค่ารถมาแข่งอยู่เหรอ
ครับผม
โอ้โห
ก็
อยากบอกอะไรกับคุณแม่ใจดีทั้งหลาย
ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผมอยู่ที่บ้านแล้วก็สนับสนุนผมถึงทุกวันนี้นะครับที่ไม่ทิ้งผมขอบคุณครับ
วันนี้ขอเนียนๆขอเพราะๆตอบแทนทุกคุณแม่ๆหน่อย
ลูกพ่ออย่าท้อเด้อครับ
จัดไปจากเป้ครับผม
นั่งยองยองอยู่บนต่อข้างหัวคันนาศอกข้างเข่ามือคีบกอกยานั่นคือท่าประจำของพ่อ เครื่องแบบชาวนาเสื้อเปื้อนตมกางเกงมอซอ แต่ห่อหุ้มหัวใจพ่อให้อุ่นพ่อและท้อ บ่เป็น ทุกบ่เว้นเหนื่อยบ่เป็นยากเข็นบ่กลัวแบกทุนต่ำทำเพื่อครอบครัวความจนขัวถอดหัวใจเส้น บ่มีปริญญาแต่สอนวิชาผ่านความลำเค็ญ บอกเขียนให้อ่านแต่ทำให้เห็น ฝึกลูกเป็นคนจริง พอ ห้ามเพียงหนึ่งข้อ บอกลูกพ่ออย่าท้อเด้อ พ่อบอกคำนี้เสมอเมื่อลูกเจอปัญหา มาจอ จำไว้ในอกเป็นมรดกจากชีวิตพ่อ บ่มีสร้อยทองคล้องคอแต่มีคำห้ามท้อคล้อง ใจ ยังยิ้มให้อุ่นในใจลูกทุกเวลาเก็บภาพเก่าเล่าความเป็นมาปลอบใจลาให้ยังยิ้มได้ สืบทอดความทนถึงความจนยังหมุนรอบใจ วันหนึ่งถ้าเผลอร้องไห้จะรีบบอกใจ เราเป็นลูกพ่อ ยังยิ้มให้อุ่นในใจลูกทุกเวลาเก็บภาพเก่าเล่าความเป็นมาปลอบใจลาให้ยังยิ้มได้ สืบทอดความทนถึงความจนยังหมุนรอบใจวันหนึ่งถ้าเผลอร้องไห้จะรีบบอกใจ ให้ ไว้ ลายพ่อ ขอบคุณครับ
เป้ครับผม เป็นไงครับพี่เจมส์ครับเมื่อกี้เห็นคุณนั่งแบบ อย่างเงี้ยนะคุณตาคุณอย่างเงี้ย
ภาษาอีสานอยู่ว่าออนซ่อนนะครับ
อ๋อน่ารัก
น้องเขาร้องเพลงได้เนียบแล้วก็เนียนมากแล้วก็ในส่วนของลูกคอเนี่ยเขามีลูกพิเศษ ที่ ของพี่มนต์แคนทำไว้แบบนี้ครับแล้วเขาจะมีลูกฉลับอยู่ที่ปลายโน้ตนะครับทำได้ดีมากๆนะครับแต่สิ่งที่อยากเห็นเพิ่มเติมจากน้องเป้นะครับสิ่งที่ทำมันดีแล้วนะครับแต่อยากเห็น ที่มันมีพลังของความสากแล้วก็ความ คับแค้นอยู่ในใจให้มันได้อารมณ์แบบ รันทดหน่อยนิดนึงว่าเรามาจากความลำบากอย่างเงี้ยครับอยากเห็นความตรงนี้เมื่อกี้มันมีความหวานจนแบบว่าเราเขินตามเหมือนเพลงจีบสาวอะครับ <laughs> นะครับอันนี้อยากได้เพิ่มเติมนะครับแต่ก็สิ่งที่เห็นก็วันนี้สุดยอดมากๆครับสมแล้วที่เป็นแชมป์นะครับผม
ขอบคุณครับเป็นไงครับพี่ไทยชนาวุฒิสุดหล่อครับผม
ขอบคุณครับ
<laughs> มาคราวนี้ น้องเป้หล่อกว่าอีก มาคราวนี้หล่อเลย
หล่อกว่าใคร
หล่อเหมือน ครูสลา
โอ้ยมีโยนด้วยมีโยนด้วย
จริงนะครับเป้ดูดีขึ้น อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะ เป้ ร้องเพลงจริงๆเลือกมาถูกกับ ร่องเสียงเราด้วยถูกกับวิธีการร้องเราด้วยนะครับก็ยังเป็นคนที่ร้องเพลงเก่ง มี ความสามารถสูงแต่วันนี้มันมีเรื่องระวังหน่อย มีเพี้ยนต่ำบ้างเพี้ยนสูงบ้าง หนักๆคือเพี้ยนต่ำมันจะมีอาการเบลอๆหน่อยไม่ค่อยชัดซ้อมให้ดีนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเป็นไงพี่ชมพู่คะ
ขอบคุณครับ
อันนี้เห็นด้วยกับพี่ไทยนะหล่อขึ้นจริงๆเพราะว่าเราเจอกันตั้งแต่สมัยแรกพี่สัมผัสได้ถึงแบบพลังที่มาเต็มกว่าครั้งแรกที่เจอเพราะด้วยเรื่องสุขภาพที่เรารู้กันอยู่เนาะก็ประโยคแรกขึ้นมายังรู้สึกได้หันไปมองครูสลาเลยโอ้เหมือนพลังเข้ามามากขึ้นเนาะเหมือนค่อยๆเติมมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เชื่อว่าเป้ มาได้อีกถ้าดันแบบพลังออกมาได้อีกเชื่อว่าในท่อนสูงหรือท่อนต่ำอ่ะจะมีแรงมากกว่านี้วันนี้ก็เลยจะมีพลาดท่อนสูงท่อนต่ำเหมือนที่พี่ไทยบอกนิดๆหน่อยๆแต่ถามว่าไพเราะอยู่ไหมไพเราะอยู่ค่ะเดี๋ยวรอฟังคะแนนนะจ๊ะ
ขอบคุณครับเชิญคุณสลาครับ
เดินทางมาแสนไกลครูไม่มั่นใจว่าถึงวันนี้เนี่ยฝันที่เป้วางไว้เป็น step step มันถึงขั้นไหนแล้วนะ แต่ครูเดาว่ามันน่าจะอยู่ในโหมดของการที่วาดหวังว่าจะต้องเข้าไปสู่พื้นที่ของศิลปินนะลูก เพราะภารกิจในการร้องก็อยากให้มองไปที่ว่าทำอย่างไรจะสร้างความประทับใจ ไม่ใช่แค่ชนะ เราจะทำยังไงให้ถูกประทับใจจากคนดู นี่คือพื้นที่ฝันในการเป็นศิลปินต้องสำแดงออกมาแล้ว กับเพลงนี้ต้องยอมรับว่าครูชอบอารมณ์เพลง ฟังแล้วมันทำให้เราคิดว่าเอ๊ะเราแต่งเพลงนี้ได้ยังไงพอดีครูแต่งเพลงนี้นะครับ ครูจำได้ว่า แต่งเพลงนี้นี่ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นเพลงเอามาขาย แต่จะแต่งให้กับคุณพ่อของมนแคนแก่นคูน วันที่ครูไปงานศพของคุณพ่อมนแคนต้องผ่านบ้านครู นะครับก็ไปช่วยงานเสร็จแล้วก็เลยกลับมา แวะที่บ้านตัวเองแล้วก็ มาเยี่ยมพ่อซึ่งตอนนั้นพ่อครูยังอยู่ ก็เลยตั้งใจว่า จะเขียนเพลงให้พ่อมนแคนก็แต่งได้2ท่อน แต่ไม่อยากเชื่อว่าพ่อครูซึ่งแข็งแรงอยู่ดีอีก2เดือนต่อมาท่านป่วยแล้ว ก็จากไป ห่างกันไม่เกิน4เดือน นะครับ ก็เลยเริ่มแต่ง2ท่อนที่พ่อมนแคนและมาจบอีก2ท่อนที่พ่อตัวเอง <laughs> เลย ส่วนตัวในร้องเพลงนี้ไม่ได้ แต่ว่าได้ฟังบ่อยครั้งแต่ไม่ค่อยรู้สึก แต่วันนี้เป้ร้องทำให้ครูรู้สึกมีจุกในขณะฟังเสียงหนูด้วยร้องได้อารมณ์ดีมากครับเก่งครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ้าวเชิญพี่ทวีครับผม ผลวันนี้จะเป็นอย่างไรขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ โอ้โหวันนี้แชมป์ของเราฮะตั้งรับการมาเยือนของพี่ทวีจาก101ครับผมผู้ซึ่งวันนี้อยากจะหาเงินทุนสักก้อนหนึ่งกลับไปใช้ชีวิตหลังเกษียณพร้อมกับคู่ชีวิตที่ตามหากันมานานวันนี้ใครจะได้แชมป์ไปลุ้นไปพร้อมๆกันครับ2คะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์มาคะแนนแรกจาก พี่ไทยธนาวุฒิสุดหล่อครับผม มาดูกันว่าใครจะออกนำก่อนฮะพี่ไทยธนาวุฒิ ให้ผู้ออกนำไปก่อนได้แก่ เป้ครับผ
ขอบคุณครับ
ม งานต่อไปขอดูจากพี่ชมพู่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นชื่อของเป้ฮะเขาคือแชมป์สมัยที่31ทันทีถ้าเป็นชื่อของพี่ทวีเสมอกัน1-1จบตรงนี้หรือได้ลุ้นกันต่อพี่ชมพู่ทันสิตา ให้แก่ เป้ครับผมแชมป์31สมัยจ้า ขอดูแลจากครูสลาครับ เป้ครับผ
ขอบคุณครับ
ม เป็นไงครับแมตช์นี้ครับครูครับ
ครูเชื่อว่าคนมีอาชีพขับแท็กซี่นี่เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ได้ฟังเพลงมากที่สุด พี่ทวีก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ฟังเพลงเยอะมากและเป็นคนร้องเพลงดีด้วยวันนี้แม้ไม่สมหวังแต่ครูว่ามันเหมือนได้เคาะสนิมมันได้เริ่มต้นกับการร้องเพลงอยากให้พี่ทวีร้องเพลงทุกวันครับร้องออกเสียงเต็มๆนะ เสียงมันสิกลับมานะ คือตอนนี้มันดันจังไดมันก็บ่ออก รู้แต่ว่าเป็นคนแก้วเสียงเพราะถ้าเคาะ ร้องทุกวันร้องทุกวันเนี่ยมันจะเพราะมากกว่านี้นะครับสู้ต่อไปครับพี่ทวีครับ
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวนี้ฮะโรแลนด์เนทูร่ามอบเงินทุนกำลังใจให้ 3,000 บาทจ้าขอบคุณครับ
วันนี้ลุงรู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาออกทีวีและขอขอบคุณโรแลนด์เนทูราที่มอบเงินให้ 3,000 บาท ลุงกับป้าก็จะสู้ต่อไปครับ
และตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์31 สมัยกับวงล้อเงินทุน
เงินทุนในวงล้อสนับสนุนโดยเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียน
เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ 5,000 ถึง 50,000 บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ 1 ถึง 9 แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง 10 สมัยจะมีช่องเงินรางวัล 100,000 บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกันแต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่ 20 นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไปในแต่ละรอบแล้วจะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณ 2 และพิเศษไปกว่านั้นแชมป์ 20 สมัยยังสามารถแข่งขันเพื่อรักษาแชมป์ต่อไปได้นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินทุนสะสมได้อีกไม่อั้น
จาก 5,000 ถึง 100,000 บาทแชมป์31 สมัยไปเท่าไหร่ดี ไปไปไป
100,000
จึงถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยได้แจ็คพอตใช่ไหม
ยังเลยครับ
ยังไม่เคยได้แจ็คพอตสักอันแต่ได้หมื่นบ่อยๆฮะได้หมื่นบ่อยๆ แต่50,000กับ100,000ไม่เคยโดนเลย ดี ถึงไหมถึงไหม ถึงไหมเอ้ยอย่าเลยหยุด หยุดเอ้ยไปเอง แม่
นิดเดียว
ไม่ต้องชื่อเป้ละชื่อเฉียดเถอะแม่ สะสมเพิ่มอีก 5,000 บาท ทุนเดิมมาอยู่ 610,000 บาทนี้รับทุนใหม่อีก 5,000 บาททำให้ตอนนี้มีเงินทุนสะสมจากเงินชัยโยอยู่ 615,000 บาทร้อนตังก็ยังชัยโย ติดตามการเดินทางของแชมป์และนักสู้ทุกคนบนเวทีนี้ได้ฮะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นทางช่องวัน 31 กันด้วยเพลงชิงทุ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ